หัวใจเหล็กแห่งภูเขาน้ำแข็ง braum The Heart of the Freljord
Stand behind Braum!
braum เกิดมาตัวใหญ่กว่าคนทั่วไป เนื่องด้วยเขาเป็น Iceborn แม่ของ braum ได้สอนว่าการที่เราตัวใหญ่กว่า ก็อย่าไปรังแกคนอื่นๆ ด้วยคำสอนของแม่ เลยทำให้เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือมาตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบไหน แต่จะมีนิทานเรื่องหนึ่งที่เล่าขานว่า braum เคยไปช่วยหนุ่มน้อยโทรลและในนิทานก็จะเล่าที่มา ประตูของ braum เรื่องจะเล่าว่ามียักษ์โทรลตัวน้อย ได้ปีนเขาไปเจอห้องสมบัติด้วยความโลภโทรลน้อยได้เข้าไปเอาสมบัติทันทีที่ได้เข้าไป ประตูก็ได้ปิดลงด้วยความตกใจ จึงทำให้โทรลน้อยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ โชคยังดีที่มีชายเลี้ยงแกะได้ยิน ชายเลี้ยงแกะคนนั้นก็คือ braum braum ได้มาหน้าประตูที่เป็นรูปหัวแกะ เขาทำทุกอย่างเพื่อเปิดประตู แต่ก็ไม่เป็นผล โดยที่ประตูไร้รอยขีดข่วน จนเวลาล่วงเลย4คืนวัน วันต่อมา เขาเลยต่อยภูเขาไปช่วยเจ้าโทรน้อยออกมา ด้วยพลังที่มากเกินไป เลยทำให้ภูเขาได้ถล่ม braum เลยได้หยิบประตู ที่ว่าเขาไม่สามารถทำลายได้ มาป้องกันโทรน้อย เลยทำให้รอดจากเหตุการณ์นี้ โดยที่ประตูนั้นถูกสร้างขึ้นจากเทพตีเหล็ก นั่นคือออน พี่ใหญ่แห่ง demigod
I do not care at all.